สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม 7 บาป และพบกับผมบอลนะครับ คลิปวิดีโอนี้จะมาบอกวิธีหาเพชรนะครับ ด้วยการผ่านด่าน EX คนเดียว มาดูกันครับว่าทำยังไง ก่อนอื่นผมก็จะจัดตัวละครลงนะครับ โดยเราสามารถยืมตัวละครของเพื่อนได้นะครับ ส่วนตัวละครของเรา ไม่ได้ฟิกว่าจะต้องเป็นเฮาเซอร์ตัวเดียวอาจจะเป็นตัวอื่นก็ได้ แล้วแต่เพื่อนๆที่ เพื่อนๆปั้นแล้วสุดคิดว่าสุดเลยครับ ส่วนในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะยืม โกเทอร์ของเพื่อนนะครับ โอเคมาเริ่มกันเลย ส่วนตัวละครที่แนะนำนอกจากเฮาเซอร์นะครับ ก็จะเป็นบันเขียวนะครับ ในการลง ดูกันนะครับว่าจะผ่านหรือเปล่า เพราะว่าด่านนี้ก็ยากพอสมควรครับ ด้วยการลงฮีโร่เพียงตัวเดียว ข้อแนะนำนะครับ ควรจะอัพเลเวลตัวละครแล้วก็ปลุกพลังตัวละครให้ได้ระดับหนึ่งก่อนครับ ถึงจะมาลงระดับ EX คนเดียวนะครับ แน่นอนนะครับ การจัดฮีโร่แบบนี้ค่าพลังก็จะต่าง แล้วศัตรูก็จะได้เปิดก่อนนะครับ จากเลือดโกเทอร์ที่ลดไม่น่าอยู่รอดจนถึงจบเกมนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ยังไงก็ผ่านเหมือนเดิมนะครับ ช็อตนี้โกเทอร์คงจะไปสวรรค์แล้วครับ นั่นไงจริงๆด้วย <laughs> ไม่เป็นไรยังเหลือฮาวเซอร์อยู่นะครับ โอเคครับ จบแล้วนะครับผม จากนั้นเราก็ไปรับเพชรเพื่อไปเกลือตู้กาชาต่อเลย <laughs> โอเคนะครับ ได้มาแล้วนะครับ 4 เพชรนะครับ แล้วเราก็จะเอาเพชรที่ได้ไปเกลือตู้หน้าต่อ <laughs> ก็จบลงไปแล้วนะครับ วิธีหาเพชรด้วยการลงบอสระดับ EX คนเดียวนะครับ หากใครชอบวิดีโอนี้ให้กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ